โอ้โห มาเชียร์ ไลค์มาเชียร์ขอบคุณค่ะ ยังไม่ทันขาย มีคนไลค์มาให้ละ อะไรอ่ะ ช่วยตบ ช่วยตบ เบี้ยวเบี้ยวสวัสดีค่ะ คุณลูกค้า ทำอะไรกันเนี่ย อ่ะ อยู่กับน้องอีกแล้วนะคะ วันนี้ไลฟ์สด Taweekit Supercenter วันนี้พาคุณลูกค้ามาเลือกซื้อกระเป๋าหนัง Guy Laroche จ้า นี่วันนี้นำเสนอเป็นกระเป๋าคาดคุณผู้ชาย กระเป๋าคาดกระเป๋าสะพายข้างมีหมดเลย และที่สำคัญตัวเด็ดของวันนี้ขออนุญาตโชว์เป็นรุ่นนี้นะคะ กระเป๋าผ้าอะไรนะพี่อะไรนะ
ผ้าแคนวาส
ผ้าแคนวาสว่างั้นคุณพี่ ผ้าแคนวาสนะคะกันน้ำได้ อะไรอีก เป็นทรงแบบว่า สะพายหน้าได้แล้วก็คาดหลังได้ ได้ทั้งคาดหน้าได้ทั้งคาดหลังแบบนี้เลยจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวนะ อย่างนี้เลย
ได้ค่ะ
แบบนี้เลยคุณลูกค้า แบบนี้เลย พูดดูได้สติได้สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการมีความคล่องตัว เยอะแยะมากมายแบบนี้เลย กระเป๋าแบบนี้สะดวกมาก ยิ่งสะพายข้างหน้า เปิดง่าย
ปลอดภัยด้วยเดินทางปลอด
ปลอดภัยด้วย เสี่ยงต่อการถูกความอะไรนะความเสี่ยงในการถูก ลักเล็กขโมยน้อยเนาะ ก็จะน้อยลงนะคะ นี่เลยคุณลูกค้า แบบนี้เลยจ้ะกระเป๋าสะพายข้าง Guy Laroche นี่สีน้ำตาลเนาะพี่
ใช่ค่ะ
สีน้ำตาลค่ะ นี่ชั้นแรกนะคุณลูกค้าหนังแท้จ้าหนังแท้แบบนี้เลย นี่ พยายามจะให้เห็นทรง มีข้างในอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้นะคะคุณลูกค้านี่ชั้นในอีกชั้นหนึ่งแบบนี้อ่ะใครสนใจ ใครสนใจ น้องมีราคาพิเศษให้ ของ Guy Laroche นะคุณลูกค้า นี่เห็นไหมโลโก้ Guy Laroche พิมพ์ลายอยู่ตรงนี้เลยค่ะ Guy Laroche นะจ๊ะ ซื้อกระเป๋าทั้งที ซื้อดีๆให้ตัวเองนะคุณลูกค้า อันนี้ทนทานทนนานแน่หนังแท้เนาะรับประกันการใช้งาน
ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าริมหนังค่ะ
ริมหนังอ๋อ
จะไม่ใช่หนังแท้ทั้งหมดจะเป็นผ้าแคนวาสแล้วก็เสริมด้วยริมหนัง
ตรงไหนเนาะหนัง
นี่เนี่ยตัวเนี้ยมีแซมหนังนิดหนึ่งเขาเรียก
อ๋อ เป็นกระเป๋าผ้า เป็นกระเป๋าผ้าแคนวาสนี่ ไม่ใช่หนังทั้งหมดนะคุณลูกค้า นี่ อ่ะ ตรงนี้มี support ให้แบบนี้เลย support ให้ อันนี้ก็หนังนะพี่ ใช่ไหมตรงนี้เป็นหนังนี่ตรงนี้จะเป็นหนังคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นผ้าแคนวาสเป็นผ้าแคนวาสแล้วก็มีหนังตรงนี้ให้หนังแท้ให้เนาะหนังวัวแท้เป็นจุดๆไปนะตรงตัวหิ้วตรงนี้เป็นหนังค่ะนี่ตัวหิ้วเป็นหนัง
ใช่ค่ะ สามารถหิ้วได้
สามารถหิ้วได้อย่างนี้ ตรงนี้มีอีกหนึ่งชั้นนะคุณลูกค้าด้านในสุด ตรงนี้มีอีกหนึ่งชั้นแบบนี้เลยนี่
แอบได้ค่ะแอบได้
แอบได้อันนี้ชั้นแอบ อะไรก็ได้ อ่ะแบบนี้เลยคุณลูกค้าแบบนี้อย่างนี้ก็ได้นะได้หลายแบบสะพายได้หลายแบบจะคาดหลังจะสะพายข้างหน้าสะพายข้างหลังหรือจะสะพายแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นี่ ได้หมดเลย ใบนี้นะคุณลูกค้างานป้ายอยู่ที่ 3,350 โอ้ออกร้อยมาอย่างแรงมากเลย เอาเก็บเข้าแทบไม่ทัน 3,000 คุณลูกค้าเมื่อกี้น้องลั่นร้อยมาเก็บเอาเข้าไปแล้วนะคะ 3,350 บาท 3,300 เฮ้ยใช่ไหมวะพี่ ใช่ 3,350 บาท ลดอีก 20% รับไปราคานี้คุณลูกค้า 2,680 ลดให้ 20% 3,000 ไม่ขายขาย 2680 2680 ใครจะ F ไปเป็นของขวัญวันเกิดให้แฟน กระเป๋านี้ย้ำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ F ไปใช้คู่ก็ได้ผัดกันใช้คุณผู้ชายบ้างคุณผู้หญิงบ้างได้ทั้งคู่ 2,680 บาทย้ำ 2680 2680 ใครจะรับพิมพ์มาจ้า มานี่ค่ะ มาทั้งทีต้องโชว์ให้คุ้มกับที่บุกแล้วกับที่บุกมา Guy Laroche นี่ กระเป๋าสะพายข้างคุณสุภาพบุรุษ Guy Laroche ค่ะเป็นผ้าแคนวาสเหมือนกันผสมหนังกระเป๋าผ้าผสมหนังเอ๊ะทำไมเขาดูดีจังสายแบบ เขาเป็นหนังไงใช่ไหมสายทำมาจากอะไรพิเศษไหมพี่ดูมันแตกต่างถักทอด้วยเส้นใยอะไร เอาคุณลูกค้าบอกไม่ถูกอ่ะสายมันแบบ มันเขาเรียกอะไรมันอยู่ทรงอ่ะสายมันอยู่ทรงเห็นไหมคุณลูกค้าเนี่ย แบบนี้เลยไม่หักไม่งอ แบบนี้เลย นี่ตรงนี้เป็นแบบนี้นะคะตัวรูดสาย ใบไม่ใหญ่มากตรงนี้จะเป็นหนังนะคุณลูกค้าเป็นหนังให้เป็นหนังให้มีตา Guy Laroche ให้แบบนี้เลย นี่ซิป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 ตรงนี้ก็เป็นหนังให้นะคะนี่ แบบนี้ค่ะหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีข้างหลังเป็นที่เก็บแบบว่าไม่มีซิปให้โอ้โหมืดมากไม่เห็น ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคุณลูกค้านี่ Guy Laroche นะจ๊ะ Guy Laroche นะจ๊ะกระเป๋าผ้าแคนวาสผสมหนังค่ะรุ่นนี้ก็สะพายข้างได้ สะพายข้างได้ สะพายคาดเขาเรียกสะพายคาดสะพายแบบนี้ก็ได้นี่อันนี้ก็ได้ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งคุณผู้หญิงได้ทั้งผู้ชายเลยย้ำว่าเขาดูเก๋นะเพราะว่าเขาเป็นผ้าผสมหนังความหรูหรามาเลยคุณลูกค้านี่ตัวนี้งานป้ายราคา 3,150 บาท 3,150 บาทวันนี้น้องไม่ขายราคานี้น้องไม่ขายราคาป้ายจ้ะเหลือเท่าไหร่คะ 2,520 บาท 3,000 กว่าน้องไม่ขายวันนี้น้องลด 20% เหลือ 2520 ค่ะกระเป๋าหนัง Guy Laroche สะพายข้างคุณสุภาพบุรุษวันนี้ใบนี้นะมีใบเดียวคุณลูกค้า 2,520 บาททั้งห้างหนูมีใบเดียวทั้งห้างหนูมีใบเดียวใครจะรับคุณลูกค้าใครจะรับรีบๆตัดสินใจมากับโปรโมชั่นนี้ลด 20% 2,520 บาทหมดแล้วไม่ได้นะคะ ใครจะรับตัดสินใจมาคุณลูกค้ามีใบเดียวใครจะใช้สิทธิ์กระเป๋า ผ้าผสมหนัง Guy Laroche ใช้ได้ทั้งบุรุษและสตรี 2,520 บาทนะจ๊ะ
เซ็ตค่ะเซ็ต
มาเป็นเซตบ้าง
อันนี้เป็นมีสายอยู่ด้านล่าง
เป็นเซตเข็มขัดคู่กับกระเป๋า เอาใจคุณสุภาพบุรุษสายอยู่ด้านล่างนะคุณลูกค้าอันนี้ขออนุญาตโชว์เป็นแบบนี้โอ้โหอันนี้แบบเป็นวันเกิดของขวัญวันเกิดพรีเมียมสุดๆเลยเนาะ ซื้อให้คุณแฟนนะคุณลูกค้าเขาทำมาเป็นแบบนี้ด้วย นี่เป็นเซตเข็มขัดคู่กับกระเป๋า Guy Laroche ทั้งเซตเลย นี่ประหยัดขึ้นไหมพี่
ประหยัดค่ะเพราะว่าเฉพาะกระเป๋าใบเดียวก็พันกว่าแล้ว
ประหยัดอีกนะ แค่กระเป๋าใบเดียวซื้อแยกก็พันกว่าแล้วเป็นโอ้โหฝังเพชรด้วยนะเพชรอะไรเนี่ยพี่ มีเพชรให้6 เม็ดนะคุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องแป๊บหนึ่ง นะคะคุณลูกค้าขออนุญาตน้อง ให้กล้องเขาจับให้ได้ก่อน นี่ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้านี่ เป็น Guy Laroche กระเป๋าหนังแท้คุณลูกค้าเป็นกระเป๋าพับสั้นเนาะพี่กระเป๋าพับสั้นแบบนี้ค่ะ เป็นช่องใส่บัตรช่องใส่บัตรทั้งสองข้างเลยนะช่องละ สี่ช่องก็เป็น8ใส่บัตรได้8ชิ้น แล้วข้างในโอ้โหอยาก เอาไปเก็บเงินล้านนะคุณลูกค้า อย่าไปเก็บนะเงินพันนะเอาไปเก็บเงินล้านซื้อกระเป๋าตังไปไว้จะได้มีที่เก็บตังค์เยอะๆตังควรจะมีไว้เก็บไม่ควรมีไว้ใช้นะคุณลูกค้าเก็บเถอะเชื่อน้องอย่าใช้เยอะ เก็บเงินนะคุณลูกค้าอะซื้อกระเป๋าตังไปเก็บเงิน นี่เพราะฉะนั้นเซตนี้แค่กระเป๋าก็พันกว่าแล้ว
ใช่
แล้ววันนี้มาเป็นเซตกระเป๋าสตางค์คุณสุภาพบุรุษ ซื้อคู่กับเข็มขัดพร้อมสายเลยเป็นเซตเลยคุณลูกค้าเป็นเซตนี้
ใช่
งานป้ายอยู่ที่ 3,450 บาท งานป้ายอยู่ที่ 3,450 บาท ลดอีก 20% ไปเลยค่ะ เหลือฟังดีๆนะคุณลูกค้า เหลือ 3450 วันนี้น้องขาย 2760 ค่ะ 2760 มีอันเดียว มีแค่อันเดียวคุณลูกค้าจริงๆ น้องบอกมีอันเดียว ถ้าใครจะรับคุณลูกค้า รีบใช้สิทธิ์นะคะ มาพร้อมกล่องหรูหราแบบนี้เลย 2,760 ทั้งห้างมีอันเดียวที่อื่นน้องไม่รู้ อยากได้ที่อื่นไปเช็คเอาเอง แต่ที่ห้างน้องมีให้แค่เซตเดียว ใครจะรับเซตนี้คุณลูกค้า เอ๊ะทำไมวันนี้คัดมาแต่ของมีชิ้นเดียวทั้งนั้นเลยอ่ะใจร้ายกับท่านผู้ชมมากเลย ถ้าไม่รีบตัดสินใจก็คือไม่รู้นะ ตัวใครตัวมันนะอ่ะ
ค่ะ
2,760 บาท ถ้ายังไม่เกิดการ F หน้าไลฟ์คุณลูกค้าที่สนใจจริงๆ แคปหน้าจอไว้คุณลูกค้าแคปหน้าจอแล้วติดต่อมาหาน้อง ของแท้ค่ะ คุณลูกค้าห้างน้องมีตัวตนไม่ต้องกลัว Guy Laroche ก๊อปปี้นะไม่มีนะคะ มีไหมมีทำก๊อปไหม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
มีไหมมีสินค้าเลียนแบบไหม
ไม่มี ไม่มีค่ะ
ไม่มีใครกล้าทำใช่ไหมอ๋ออ่ะเชื่อใจได้ของแท้แน่นอน Guy Laroche ค่ะ
ใช่ค่ะ ของแท้แน่นอน
2,760 บาท รับไปทั้ง 2 ชิ้นแบบนี้เลย ย้ำว่าเป็นเซตพรีเมียมสำหรับของขวัญซื้อฝากคุณสุภาพบุรุษนะคะ รับรองดีใจแน่นอนเลย มาพร้อมกับกล่องเก็บแบบนี้เลยนะคุณลูกค้า ค่ากล่องน้องก็ขาดทุนแล้วนะกล่องอันเนี้ย น้องให้ไปทั้งกล่องแบบนี้เลยไม่ต้องไปเสียเวลาห่ออีกนะ ยอมขาดทุนเลยทำกล่องให้หรูๆแบบนี้เลยคุณลูกค้า 2760 ย้ำ 2760 มีให้แค่1เซตใครจะรับ F มาค่ะ โอเค ไปต่อ ขออนุญาตนำเสนอเป็นอะไรดีเอากระเป๋าต่อแล้วพี่ กระเป๋าบานพับก็มีนะ กระเป๋าสตางค์ยาวสั้นมีหมดเลย
ใช่ค่ะ
ยังไงถ้าคุณลูกค้าสนใจแบบอื่นยังไงถามน้องมาได้นะ ถ้าไม่ถามน้องก็ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นสีออกแบบเทาเนาะพี่
อันนี้จะเป็นออกสีเทาอมน้ำเงิน
อ๋อ เทาอมน้ำเงินใบนี้ค่ะ เทาอมน้ำเงิน Guy Laroche กระเป๋าผ้า Guy Laroche เป็นกระเป๋าสะพายข้างสะพายหน้าก็ได้ บุรุษได้ สตรีได้ คุณผู้หญิงได้ คุณผู้ชายได้ จะพูดให้เยอะทำไมเนี่ย มีหนังให้ตรงนี้จ้า นี่เหมือนกันเหมือนกันเขาจะคล้ายๆกัน ใบนี้สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ชอบสีเรียบเนาะ ก็แนะนำเป็นสีนี้ค่ะ สีเทาออกน้ำเงินแบบนี้เลย นี่ เป็นเขาจะอยู่ทรงเนาะพี่เป็นทรงของเขาจะอยู่อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
น่ารักมากคุณลูกค้า น่ารักเหรอใช้คำว่าน่ารักกับกระเป๋าได้เหรอ ใบเขาไม่ใหญ่มากไง เล็กๆ น่ารักแบบนี้เลยอ่ะ เอาไปฝากแฟนน้องบอกเลย 11 ท่าน ไม่ทักน้องเลยนะ ชมเฉยๆเลยนะ ทักกันหน่อยเถอะไหนๆก็เข้ามาชมกันแล้วสวยจังเลยเดี๋ยวพี่จะเข้าไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย พอได้มีแรงไลฟ์สดหน่อยคุณลูกค้า พี่จะไปซื้อเย็นนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่อยากซื้อแต่พี่อยู่ไกลอะไรก็ได้สักนิดสักหน่อยทักทายน้องหน่อย น้ำมาแล้วบุรีรัมย์น้ำไหลแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ ได้หมดนะคุณพี่ได้หมด15 ท่านขอบคุณที่เข้ามาชมน้อง16 ท่านขอบคุณที่เข้ามาชมน้อง ถ้าคุณลูกค้านะคะมีจิตใจที่เมตตานะคะกรุณาปล่อยไลฟ์นี้แชร์ไปสู่สาธารณชนด้วยนะคะ เพราะอะไรคะต้องปล่อยค่ะเพราะว่าน้องจะได้ขายของนะคะ เอาน้องขายถูกคุณลูกค้าเอามาดูนี่ กรุณาแชร์ออกไปด้วยนะคะคุณลูกค้ากรุณาแชร์ออกไปด้วยนะคะไม่แชร์เดี๋ยวน้องไปเช็คใครชมย้อนหลังเดี๋ยว ออกแนวขู่เขียนอีกแล้ว เดี๋ยวอะไรเหรอไม่มีอะไรหรอก ก็จะจำชื่อไว้แค่นั้นแหละงอน อ่ะแชร์ให้น้องหน่อยเนอะไหนๆก็เข้ามาละนี่กระเป๋า Guy Laroche น้องไม่ได้มาไลฟ์บ่อยนะแค่ทีละ3 รอบ4 รอบเอง ไม่มาบ่อยแล้วคุณลูกค้านะ 20% นี่นะเอาใครจะรับคุณลูกค้าใครจะรับกระเป๋าผ้า Guy Laroche ใบนี้ย้ำว่าเทาอมน้ำเงินเทาอมน้ำเงินแบบนี้เลย มาไลฟ์สดแจ้งโปรให้ถึงหน้าจอแบบนี้คุณลูกค้าแค่พิมพ์มาว่า F กระเป๋าผ้า Guy Laroche ได้เป็นเจ้าของเลย จ่ายเงินน้องด้วยนะ อ่ะใบนี้นะคะคุณลูกค้าราคาอยู่ที่ 3,150 บาท 3,150 บาทลดให้อีก 20% วันนี้คุณลูกค้าจ่ายน้อง 2520 พอคุณลูกค้า 2520 ใบนี้นะคะ 2,520 บาทกับ Guy Laroche เลยนะคุณลูกค้า 20% ตรงนี้ก็จะไม่เจ็บหลายบ่านะคะเพราะว่าเขาเป็นผ้าแบบนี้เลยนี่ 2,520 บาทจ้านี่น่ารัก คุณลูกค้ามาดูที่ห้างก็ได้นะใบนี้น้องมีใบเดียว มีใบเดียวเหมือนกัน ของเหลือน้อยเพราะว่าขายดีของมีน้อยค่ะเพราะฉะนั้น รีบๆตัดสินใจนะจ๊ะ อ่ะมาดูใบสุดท้ายใบขยับใบใหญ่ขึ้นมาหน่อย อ่ะ นี่ ใบนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยใหญ่สุดแล้วมั้งพี่นะอันนี้เป็นใหญ่ที่สุดของ
ได้ค่ะใหญ่สุดนะตอนนี้ค่ะ
Guy Laroche แล้วนะอย่าหาใบใหญ่กว่านี้นะคะไม่มีแล้วนะคุณลูกค้าใหญ่กว่านี้จะเป็นเทาเนาะ อันนี้ใหญ่เนาะ ใหญ่ สำหรับหนูไม่ชอบใบใหญ่ แต่ก็ต้องขายเผื่อคุณลูกค้าชอบไหนูไม่ชอบใบใหญ่อย่างนี้ชอบเล็กๆมากกว่า นี่อ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับคุณลูกค้าที่สัมภาระเยอะนะในนี้ใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ได้
ใช่
หรือว่า
iPad
iPad ได้ใช่ iPad แท็บเล็ตใส่ได้ใบนี้นะคุณลูกค้าหรือคุณลูกค้าที่มีสัมภาระเยอะนะมีเงินเยอะๆเป็นฟ่อนๆนะหลายล้าน ต้อง F ใบใหญ่นะคุณลูกค้า เป็นกระเป๋าสีเทาเลยเนาะอันนี้ไม่ออกน้ำเงินเนาะเป็นสีเทาเลยนี้
ใช่
โชว์ตาก่อนแล้วก็ซิป แบบนี้เลย หนังอันนี้เป็นหนังนะจ๊ะจับแล้วละมุนมือมาก จับแล้วไม่ระคายมือนะคะหนังตรงนี้
เล่นเองตกเอง
เรา อะไรนะ
เล่นเองตกเอง
เล่นตกเองเรา ออกแบบมาไม่ให้คุณลูกค้าระคายมือเวลาที่สัมผัสซิปเพราะว่าซิปเราต้องเปิดปิดบ่อย นี่ F กระเป๋าน้องไปไม่มีระคายมือหนังผื่นไม่ขึ้นนะรูดแล้วรูดวันละล้านครั้งก็ไม่เป็นไรเปิดเข้าเปิดออกนะคะ นี่ หนังรุ่นนี้นะ แบบนี้เลยซิปรูดง่ายมากแบบนี้เลยมีสองช่อง มีสองช่องด้านหน้าแล้วก็อีกหนึ่งช่องด้านหลังแบบนี้คุณลูกค้านี่แบบนี้ ย้ำรุ่นนี้ใส่ iPad ใส่ iPad ก็ได้เนาะ iPad รุ่นเล็ก iPad แท็บเล็ตมือถือจอใหญ่ใส่เข้าไปในนี้เลยจ้ะ แล้วก็พกพาไปได้ทุกที่แล้วก็เพิ่มความหรูหราเพิ่มความทันสมัยเพิ่มความมีระดับให้กับตัวคุณลูกค้าด้วยแบรนด์ Guy Laroche นะจ๊ะเวลาสะพายคุณลูกค้าต้องสะพายด้านนี้นะคะอย่าสะพายอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเป็น Guy Laroche นะคะ อ่ะ Guy Laroche คุณลูกค้าของแท้ ของแท้กระเป๋าผ้า Guy Laroche ตัวนี้นะงานตัวนี้นะคะคุณลูกค้าราคา 3,450 บาทป้าย 3,450 บาทป้ายมาในแบบมายืนสะพายให้พี่หน่อยสิหนูก็เรียกคนอื่นเขากล้องหมดแหละคุณลูกค้า 2,400 เอ้ย2,000 เอ้ย 3,450 บาทวันนี้ลดอีกเหลือ 2760 ค่ะ 2,760 บาทใบนี้เลยใหญ่มากคุ้มมาก 2760 ใครจะรับมี2ใบค่ะ จำนวนสต็อก เช็คเร็วนะเนี่ย 2,760 บาทมี2ใบใครจะเป็นผู้โชคดีใครที่ชื่นชอบจริงๆยังไงติดต่อมาหาน้องทางช่องทาง inbox นะคะแคปหน้าจอให้หน่อยแล้วบอกว่ากระเป๋า Guy Laroche ที่สนใจจะซื้อ 2760 คุณลูกค้าจะรับแคปหน้าจอมาหานะจ๊ะโอเคค่ะ เย้ ประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้า ยังไงคุณลูกค้าน้องฝากไว้ด้วยนะสำหรับเคาน์เตอร์ Guy Laroche เครื่องหนังดีกว่าเนาะเครื่องหนัง Guy Laroche ฮาวหลุยฟอง จำไม่เคยได้หลุยฟองเทนวันนี้จะจำให้ได้จะไม่ถามอีกแล้ว Guy Laroche ฮาวหลุยฟองเทนอยู่ที่ห้าง Taweekit Supercenter สินค้ามีเยอะมากถ้าชื่นชอบยังไงลองมาชมนะคะคุณลูกค้าแล้วก็เรายังมีโปรลด 20% ทั้งเคาน์เตอร์อยู่อ๋อไม่ใช่สิ อะไรนะพี่เฉพาะรุ่น
20%
ลด 20% เฉพาะรุ่น ลด 20% เฉพาะรุ่นแต่ก็หลากหลายนะหลากหลายสินค้าที่ลด 20% คุณลูกค้าที่ต้องการเพิ่มระดับเพิ่ม ยกระดับความหรูหราให้กับตัวเองเพิ่มบุคลิกภาพเลือกแบรนด์ Guy Laroche นะคะ พูดไปเลยแหละโอเคโอเคอ่ะอย่าลืมสะพายแล้วคนต้องมองนะ Guy Laroche คุณบุรุษเขาจะรู้ดีเขาจะชื่นชอบแบรนด์นี้เป็นพิเศษสำหรับ Guy Laroche นะคุณสุภาพสตรีก็เน้นไปทางหลุยส์ฟองเทนหลุยส์ฟองเทนฮาวแบบนี้วัยรุ่นก็จะเลือกฮาวนะคุณลูกค้ายังไงฝากแวะมาชมด้วยนะคะในส่วนของเคาน์เตอร์เครื่องหนังเรา ก็วันนี้น้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่รอบ4 โมงเย็นกับแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ F กระจายอีกแล้ววันนี้เจอกันนะคะก็ลาเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์ให้น้องนะคะยังไงใครที่ยังไม่ได้ไลค์แชร์ ฝากให้ด้วยนะคะดูย้อนหลังก็แชร์ให้ได้นะคุณลูกค้าไม่ต้องชมไลฟ์สดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะไปแล้วค่ะ